เราทำมาเป็นแบบไซส์ใหญ่พิเศษสำหรับใครใช้เป็นบ้านหลังใหญ่ อยากได้โซฟาตัวจบเอาไปวางกลางบ้านวางไปทีเดียวจบเลยแบบนี้เขาเรียกว่า
ครับผม อ่า
U shape นะครับ
ใช่ครับ
คือจะมี base สองฝั่งเลยทั้งสองฝั่งนี้จะเป็น base fix มา และมีตัว Sparco ตรงกลางที่สามารถจะดึงออกมาเพื่อเพิ่มพื้นที่การใช้งานตรงปลายเท้าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ดึงออกมาได้ เฮ้ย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 อะไรหลุดวะ
ตัวนี้มาในรูปแบบโครงสร้างแบบที่ลดฟังก์ชันลงไปบางส่วนนะครับ อย่างตัวนี้จะอาจจะไม่มี Pocket Spring แต่ก็ยังได้ความนุ่มความแน่นกระชับกำลังดีอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ
ในการนั่งลงไปก็ยังมีความนุ่มกระชับ
ที่จริงก็นุ่มนะ
แบบเดิม
นุ่ม
นะครับ แต่ว่าทำให้ราคาเนี่ยมันจับต้องได้ง่ายขึ้น
โอ้โห
ถูกไหมครับพี่เอ็กซ์
ปกติพี่เห็นอย่างเงี้ยต้องมีสี่หมื่นอ่ะ
นี่อันนี้ความกว้างซ้ายมาขวานี่สาม
สามเมตรนะครับ
เมตรนะครับสาม
ใช่ครับผม
เมตรเต็มๆ ปกติแล้วก็ต้องมี สี่หมื่นต้นๆสามหมื่นปลายๆ
สี่หมื่นมีแน่ ใช่ครับ
วันนี้เราทำโปรพิเศษ สาม เมตร U shape แบบนี้สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเท่านั้นครับ
เหลือเท่าไหร่ครับลุงเต๋า อ่าแต่ถ้าพี่ที่เขาดูไลฟ์นี้มาเป็นไงครับ
ถ้าสนใจ ถ้าสนใจเข้ามาเดี๋ยวลองดูส่วนลดเพิ่มเติมให้ครับพี่เอ็กซ์
ได้ครับผมอ่า
มีลดได้อีกหลากหลายพัน